ในวงสนทนาหรือในที่ทำงาน จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่โดดเด่นอย่างเงียบๆ คือคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่แสดงตัวมาก ไม่ออกความเห็นพร่ำเพรื่อ แต่เวลาเอ่ยปากขึ้นมา ทุกคนจะหยุดฟัง เพราะคำพูดของเขามักตรง คม และลึกอย่างไม่น่าเชื่อ คำถามคือ ทำไมคนที่เงียบที่สุดถึงคิดได้ลึกที่สุด หลายคนอาจมองว่าคนเงียบคือคนเก็บตัว คนไม่มั่นใจ หรือคนไม่กล้าพูด แต่ความจริงลึกกว่านั้นมาก คนเงียบคือคนที่กำลังใช้พื้นที่ภายในมากกว่าพื้นที่ภายนอก และนั่นคือเหตุผลที่ความคิดของเขามักลึกกว่าใคร หนึ่ง คนเงียบใช้เวลาฟังมากกว่าพูด จึงเก็บข้อมูลได้ละเอียดกว่า เวลาคนส่วนใหญ่พูด สมองจะยุ่งอยู่กับการจัดคำ คิดว่าจะตอบอะไร จะอธิบายยังไง จะเล่าเรื่องไหนต่อ แต่คนเงียบทำตรงกันข้าม พวกเขาไม่ได้รีบเติมบทสนทนา จึงมีพื้นที่รับฟังในระดับที่ลึกกว่า พวกเขาฟังน้ำเสียง ฟังอารมณ์ ฟังความหมายแฝง ฟังสิ่งที่คนพูดไม่ได้พูดออกมา ยิ่งฟังมาก ยิ่งเห็นชัด ยิ่งเห็นชัด ยิ่งคิดได้ลึก เพราะความลึกของความคิดไม่ได้เกิดจากการพูดเยอะ แต่เกิดจากการรับข้อมูลอย่างละเอียด สอง คนเงียบคิดก่อนพูด จึงพูดน้อยแต่ตรงประเด็น ในขณะที่บางคนพูดก่อนคิด แล้วค่อยมาแก้ทีหลัง คนเงียบกลับคิดก่อนพูด วิเคราะห์ก่อนตอบ ไตร่ตรองก่อนจะเอ่ยคำหนึ่งออกมา เขาจะถามตัวเองในใจว่า สิ่งนี้จำเป็นต้องพูดไหม จะมีประโยชน์ไหม พูดแล้วทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือแย่ลง พูดแล้วกระทบใครหรือเปล่า เพราะผ่านกระบวนการคิดหลายชั้น คำพูดที่ออกมาจึงมีน้ำหนัก ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ไร้สาระ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นความคิดที่ผ่านการคัดกรองมาแล้ว จึงลึก ตรง และน่าฟัง สาม คนเงียบชอบสังเกตรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คนอื่นมองข้าม บางครั้งเรามองโลกจากภาพรวม แต่คนเงียบกลับมองจากจุดเล็ก ๆ ที่คนอื่นไม่ได้สังเกต สีหน้า ท่าทาง สายตา ความเงียบของคนอื่น สิ่งที่เปลี่ยนไปแค่เล็กน้อย หรือบรรยากาศบางอย่างในห้อง สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้คือข้อมูลสำคัญที่ทำให้เข้าใจคน เข้าใจสถานการณ์ และเข้าใจความจริงที่ลึกกว่าระดับผิวเผิน เหตุผลที่คนเงียบคิดได้ลึก เพราะเขาเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และสิ่งที่มองเห็นก็ทำให้เขาเข้าใจโลกแบบละเอียดขึ้น สี่ คนเงียบชอบอยู่กับตัวเอง จึงมีพื้นที่คิดลึกมากกว่าคนทั่วไป คนเงียบมักชอบการอยู่ลำพัง ชอบเวลาที่ไม่มีเสียง ชอบคิดคนเดียว และชอบให้ความคิดไหลไปโดยไม่ถูกขัด ในขณะที่หลายคนต้องการเสียงรบกวนเพื่อไม่ให้คิดมาก คนเงียบกลับต้องการความเงียบเพื่อคิดให้มากขึ้น เขาถามตัวเองบ่อย ทบทวนตัวเองบ่อย สังเกตความรู้สึกตัวเองลึกกว่าคนอื่น ไตร่ตรองจนเห็นความจริงด้านในที่หลายคนไม่เคยเห็น การอยู่กับตัวเอง คือพื้นที่ที่ความคิดลึกๆ เติบโตขึ้น และคนเงียบมีพื้นที่นั้นมากกว่าคนอื่น ห้า คนเงียบมักคิดเป็นภาพใหญ่ก่อนสรุปเป็นคำพูดสั้นๆ ก่อนพูดคำหนึ่ง เขาจะวิเคราะห์ทั้งโครงสร้างของเรื่อง ดูความเชื่อมโยงของปัญหา มองเหตุและผล มองผลลัพธ์ระยะสั้นและระยะยาว เขาไม่ได้คิดเฉพาะคำที่กำลังจะพูด แต่คิดถึงผลกระทบจากคำพูดนั้นด้วย สิ่งที่พูดออกมาจึงมักสั้น แต่ทิ่มลึก เพราะมีรากที่ผ่านการคิดมาอย่างเป็นระบบ คนพูดเยอะอาจมีหลายความคิด แต่คนพูดน้อยมักจะมีความคิดที่ตกผลึกแล้ว หก คนเงียบอ่อนไหวต่อความรู้สึก จึงเข้าใจโลกได้ลึกในระดับอารมณ์ คนเงียบหลายคนเป็นคนอ่อนไหว ไม่ได้อ่อนแอนะครับ แต่รับรู้ความรู้สึกได้เร็วและแรงกว่าปกติ พวกเขาเข้าใจสีหน้าเล็กๆ ที่เปลี่ยนไป เข้าใจน้ำเสียงที่ไม่ได้ตั้งใจสื่อ เข้าใจความเงียบของคนอื่น เข้าใจอารมณ์ในห้อง แม้ใครจะไม่ได้พูดอะไรเลย ความสามารถนี้ทำให้เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ และยิ่งทำให้คิดได้ลึก เพราะใช้ทั้งสมองและหัวใจร่วมกัน ไม่ใช่แค่คิดตามตรรกะ แต่คิดตามความรู้สึกของมนุษย์จริง ๆ เจ็ด คนเงียบมักคิดหลายชั้นก่อนตัดสินใจ เวลาที่มีเรื่องใหญ่ต้องคิด คนเงียบจะไม่รีบตัดสินใจ เขาจะคิดแบบนี้ครับ ข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไร มีความเสี่ยงอะไรที่คนอื่นยังไม่เห็นไหม ถ้าตัดสินใจตอนนี้ผลระยะยาวคืออะไร ถ้าไม่ตัดสินใจจะเกิดอะไรขึ้น เพราะการวิเคราะห์หลายชั้นทำให้มุมมองของเขาลึกเป็นพิเศษ และมักมองเห็นสิ่งที่คลาดสายตาคนพูดเก่ง แปด คนเงียบไม่ต้องการเสียงดังเพื่อยืนยันตัวตน แต่ต้องการความจริงจากภายใน บางคนพูดเยอะเพราะอยากได้รับการยอมรับ อยากให้คนสนใจ อยากเป็นที่เห็น แต่คนเงียบกลับไม่ต้องการเสียงจากภายนอก เขาต้องการความจริงจากภายในมากกว่า จึงไม่รีบพูด ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบออกความคิดเห็น จนกว่าความคิดจะชัดจริง ๆ บทสรุป เหตุผลที่คนที่เงียบที่สุด มักคิดได้ลึกที่สุด เพราะเขาไม่ได้ใช้เสียงเพื่อสื่อสาร แต่ใช้การสังเกต การฟัง การคิด และการรู้สึก เขารับข้อมูลจากโลกภายนอกอย่างละเอียด และประมวลผลในโลกภายในอย่างจริงจัง ความเงียบไม่ใช่ช่องว่าง แต่เป็นพื้นที่ที่ความคิดเติบโต และคนเงียบคือคนที่ให้พื้นที่นั้นกับตัวเองมากที่สุด ดังนั้น อย่ามองว่าคนเงียบไม่มีความคิด เพราะบางครั้งความคิดที่ลึกที่สุดในวงสนทนา อาจกำลังซ่อนอยู่ในคนที่ไม่พูดอะไรเลย